ตอนนี้มาถึงหมู่บ้านคาราชิวาโกะแล้วนะคะ ก็มาพร้อมกับสายฝน แต่ตอนนี้ดีหน่อยเบาลงแล้ว ก็เป็นหมู่บ้านดังแห่งหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวมากันเยอะมาก โดยเฉพาะคนไทย เพราะว่าเมื่อกี้เข้าห้องน้ำนี่ ภาษาไทยเพียบ ทิ้งขยะให้ถูกที่
ระหว่างที่พูดอยู่นะคะ คุณสานี่ก็แทรกเข้ามาก็เลยทำให้ความจับเรานี้สูญหายไปเลยนะคะ ก็คือจะบอกว่าสำหรับชิราคาวาโกะเมืองนี้นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยือนในแต่ละปีเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะฤดูใดก็ตาม ส่วนฤดูนี้ที่เรามากันนะคะ ก็จะมีทุ่งนาเขียวขจีสวยงามมาก และนักท่องเที่ยวที่เราเจอนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือชาวไทยนั่นเองค่ะกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราก่อนจะออกมาไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็จะเห็น เอ่อ เป็นป้ายเตือนนะคะในเรื่องของการทิ้งขยะ และหนึ่งในนั้นก็มีภาษาไทยด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าคนไหนได้มาเที่ยวที่เมืองนี้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ
แอเดินมาได้สักพักตอนนี้ฝนก็หยุดตกนะคะ โชคดีมากๆเลย เดี๋ยวเราหุบร่มก่อน นี่ฝนหยุดแล้ว ก็เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปเดินเที่ยวรอบในหมู่บ้านเราจะไปกินข้าวก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเที่ยง เมื่อเช้าก็ได้กินแค่ซูชิ เนื้อฮิดะมาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อนนะคะ
พอดีร้านอาหารที่เราตั้งใจจะกินนะคะ นั้นไม่ได้เปิดนะคะ เราก็เดินมาในจุดของตรงนี้ก่อนนะคะ จะเป็นไปถ่ายรูปกับจุดไคลแม็กซ์นะคะ ซึ่งใครมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายจุดนี้ค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็ได้เห็นต้นข้าวเนี่ยนะคะ เขียวขจี แล้วก็แบบว่าปลูกกันแบบเป็นอย่างระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ามันสวยมากๆเลยค่ะ
มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่ผู้คนมาถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาข้าวอันเขียวขจี แล้วก็ บ้านนี่นะคะของจะมีอยู่สามหลังนะ ทุกคนจะบอกว่าถ่ายรูปตรงนี้เยอะมาก ซึ่งก็จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่นะคะ เราก็ถ่ายไปแล้วร้อยล้านกว่ารูปนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ หาร้านข้าวไม่เจอ ร้านที่อยากกินก็ปิดนะคะ ทุ่งนาสีเขียว เขียวมากๆเลย สวยมาก สีเขียวสดใสมาก นี่ภูเขาก็สวย จะให้ดู วิวบรรยากาศดี ฝนตกก็เลยทำให้ดูสดชื่นนะคะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีคนมา นี่สวยสุดๆไปเลย เห็นไหมทุ่งนาเขียวขจี ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็จะมาในช่วงหน้าหนาวนะ หน้าหนาวหิมะนี่จะตกปกคลุมหลังคา เป็นแบบว่าบ้านขนมปังเลยนะคะ ก็ถือว่าดีนะ ฝนตกก็แบบมันไม่ร้อน สบายสบายดี นี่ในโซนตรงนี้ก็จะมีดอกไม้ สีสวยๆ ใครอยากถ่ายกับดอกไม้ก็ถ่ายได้นะ หมู่บ้านนี้เขาก็แบบว่าขึ้นเป็นมรดกโลกกับยูเนสโกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดเยอะมากมาย ซึ่งก็ไม่ได้ศึกษามานะ <laughs> เที่ยวอย่างเดียว ไม่ได้ศึกษาถึงความเป็นมาของอะไรได้บ้าง เราก็จะเดินไปกันเรื่อยๆนะคะ มีเวลาเหลือมาเที่ยวส่วนตัวก็ เดินยังไงก็ได้ <laughs> เห็นนะ เห็นหมู่บ้านนะคะ เห็นบ้านเขาไหม มันจะมี อ่า ด้วยหลังคาที่ทำเป็นพิเศษนะคะ อืม อันนี้ คือเขาไม่ให้ขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่มีป้ายนะคะ แต่ว่าคนขึ้นไป คือโดนดุอย่างแรงมาก คือมาที่นี่ก็ต้องทำตามกฎเขาเนาะ เสียงดังมากเลยอะเมื่อกี้ <laughs> คือเขามีป้ายไม่ให้ขึ้นแต่แบบว่าเดินขึ้นไป เราไปดีกว่า <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ เมื่อมาหมู่บ้านชิราคาวาโกะก็จะมาถ่ายรูปแล้วก็จะเห็นวิวด้านล่างสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จุดชมวิวจะสวยแบบไหนในยามที่ฝนตกเนาะ เทนี่จ้า อ๋อข้างล่างจะมี น้ำด้วยเนาะ อ่ะ ตรงนี้ยังไม่เห็นหมู่บ้านเหรอ
ยังแต่ว่าไฮไลท์มันคือสะพานถ้าเป็นตอนหิมะมันจะสวยมาก
อ๋อ อ๋อ ก็เป็นแม่น้ำเนาะ เป็นวิวภูเขา แม่น้ำ แล้วก็มีสะพานให้ข้ามตรงนู้นลิบๆ โอเค นึกว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าจะเห็นหมู่บ้านทั้งจุดยังไม่ใช่นะคะ โอเค ไปกันต่อค่ะ มาทางนี้นะคะ หลังจากที่ลงมาจากจุดชมวิว ด้านนี้ก็จะเป็น วัดนะคะ น่าจะเป็นวัดของชาวหมู่บ้านนี้แหละค่ะ หินละเอียดมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปเดินดูข้างบนสักนิดนึง
ที่นี่นะคะก็คือศาลเจ้าชิราคาวะฮาจิมัน เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่แห่งเดียวในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ลักษณะของศาลเจ้าภายในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะคะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ และก็ความพิเศษของศาลเจ้าที่นี่นะคะ ก็จะมีหอผลิตสาเกโดบุรุคุ ซึ่งเป็นสาเกที่ผลิตจากการหมักข้าวของที่ปลูกในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรามองว่ามันพิเศษสำหรับที่นี่นะคะ ก็คือต้นสนในศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ามันมีความใหญ่มากๆ ทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูต้นสนที่ศาลเจ้าแห่งนี้กันนะคะ
หลังจากที่ได้ชมศาลเจ้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะฝนก็คงโปรยปรายอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะของการเที่ยวชิราคาวาโกะในวันที่ฝนตกค่ะ เราก็เดินมาเส้นนี้นะคะ จากที่เดินตรงมาเมื่อกี้ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา เราจะไปถ่ายรูปที่สะพานกันก่อนนะคะอืมอ๋อ ฝนก็ตกหนาขึ้นนะ เดี๋ยวรีบเดินดีกว่า ตอนนี้ฝนก็ตกหนักเอาหนักเอานะ <sighs> โชคดี เมื่อกี้ยังบอกเลยโชคดีที่มาเจอฝนนะ อากาศไม่ร้อนเป็นไงล่ะ เต็มเต็ม แล้วจะถ่ายยังไงรูปที่สะพาน โอเค โอเค ฝนตกหนักมากเลยตอนนี้ อาย ถึงแล้วค่ะสะพาน นี่ เดี๋ยวเสร็จถ่ายรูปกลับเลย นี่นะคะเป็นสะพานข้าม แม่น้ำตรงนี้นะคะ อ่าผู้คนไม่มีแล้วตอนนี้ถ้าอยากถ่ายอ่ะเพราะว่าหนีฝนกันหมดละ โอเคให้เพื่อนๆเห็นกัน แค่นี้นะฝนตก <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะนะคะ ก็จะมาทานอาหารมื้อเที่ยงกันที่นี่นะ เดี๋ยวจะมาดู อันนี้คุณหนูได้สั่ง เมนู เมนูอะไรไม่รู้นี่นะคะ กินใหญ่ละ เขาบอกข้าวอร่อย ข้าวก็เป็นข้าวที่ปลูกที่นี่นะ นี่ที่ดิฉันสั่งมานะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู มันจะเป็นข้าว หน้าเนื้อฮิดะนะคะ ว้าว นี่ควัน เยอะมาก เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า นี่หน้าตา เนื้อฮิดะ เนื้อที่อร่อยที่สุด
เอาข้าวเพิ่มไหมเพราะสุกินไม่หมดเออมันเขาใส่น้ำมาเลย
ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ที่ใครมาจะต้อง กินที่นี่
หน่อยนึงกินไม่หมดช่วยหน่อย
เออ มันเยอะจริงอ่ะ
กินไม่หมดจริงๆ
อร่อย
อร่อย
อืม อร่อยมาก
ข้าวอร่อยกินข้าวเฉยๆก่อน
ข้าวอยู่ข้างล่างอ่ะ
ข้าวให้คุณหนูอร่อย
โอ๊ย แต่พอกินไปออกมีความเค็มนิดๆข้าวในนี้
แต่ไม่คืออ่ะ
ข้าวในนี้มันแฉะไปแล้วอ่ะ
ก็มันเป็นน้ำไง
อืม เราไม่ได้กินข้าวเปล่า
กินของคุณหนูนี่ไหนให้ชิมก่อนหน่อยนึง ข้าวเปล่าเฉยๆเนี่ยข้างๆเนี่ยข้างๆนิดเดียวนิดเดียวอย่ากินของเขาเยอะนะมันอร่อย
ไม่เป็นไรกิน <laughs> กิน กินข้าวเปล่า
อร่อยไหมอร่อยจริง
อืม อร่อย
อร่อยมากข้าวอร่อยมากที่นี่
ข้าวอร่อย โอ้แต่อันนี้มันแฉะน้ำไปอ่ะ
และอร่อยทุกร้านไม่ใช่เฉพาะร้านนี้นะข้าว
อืม
ข้าวก็ปลูกเอง
ต้องใส่พริกหน่อยนึงเนาะเพิ่มความเผ็ด เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
หลังจากที่ทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเดินชมหมู่บ้านแห่งนี้กันนะคะ เขาก็ถือว่าจัดสรรได้เป็นอย่างดีนะ อันนี้ก็เป็นที่ในส่วนของน้ำจากภูเขาไหลลงมาเนาะ มาเดินย่อยอาหารกันนะคะ บ้านนี่ก็จะเป็นทรงนี้หมดเลยนะ ชอบต้นไม้ที่นี่นะ อยากได้เอาไปปลูกที่บ้านมั้ง แต่มันคนละอากาศกัน สวยสวยสวย ฝนก็ยังคงตกอยู่นะ แต่ตอนนี้เบาแล้วแหละ อืมถ้ามาหน้านี้ก็จะเห็นข้าวสีเขียวสดใสที่เราถ่ายรูปไปเมื่อสักครู่นะคะ เขียวมาก บอกเลยว่าเขียวเหมือนของปลอมเลย นี่ จะให้ทุกๆคนดู ว่าต้นข้าวสีเขียวสวยมาก ที่ถ่ายรูปมุมนี้ก็สวยนะเนี่ย คือถ้าใครแบบว่าแนวถ่ายรูปบอกเลยว่า ถ่ายไม่รู้แบบว่าเมมเต็มอะ มี มีให้ถ่ายรูปเยอะมาก นี่ตรงนี้น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะนะ อ่ะ ด้านเนี้ยสวย อืม นี่ ต้นหญ้าสีเขียวสวย อืม นี่ ชมบรรยากาศนะคะ นี่จุดอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันนี่ในร่องน้ำเจอปลาด้วยนะคะเพื่อนๆ ปลาเท้า ปลาเท้า นี่ ส่วนอันนู้นปลาคาร์ฟ อืม อันนู้นปลาคาร์ฟ เอ๊ะ น้ำเย็นนะเมื่อกี้สัมผัสที่นี่น้ำเย็นมาก อืม เจออีกแล้ว นี่ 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 ฮ่า อันนี้ตัวใหญ่เลย ไม่มีหลายตัวเลยอะตรงเนี้ยอืม อืม
มองไม่เห็นนะ
ฮะ นี่เดินมาตรงนี้ถ่ายรูปสวย
โอ้
ใช่ มันมีดอกไม้ผสมมันอยู่ด้วยไง
โอ้ จริง
นี่มุมนี้ป้า นี่มุมนี้สวยมากๆ หญ้าเขียว เฮ้ยไม่หญ้าอีกแล้วพูดผิด ข้าว นี่มุมนี้ไม่มีคนด้วย เดี๋ยวอาจจะต้องเดินไปทางนู้นนะ ไปชมจุดชมวิวด้านนู้น ยังไงก็ยังชอบข้าวที่เนี่ย แล้วกินอร่อยด้วยนะคะ จะบอกจากที่กินเมื่อกี้ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปดูจุดชมวิว ที่เห็นกันทั้งหมู่บ้านนะ เดินลงมาก็จะเห็นหมู่บ้านชิราคาวาโกะแบบว่าเต็มรูปแบบเลย ซึ่งตอนนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศทางขึ้นนะ คือถ้าจะเที่ยวเนี่ย เราต้องเที่ยวตอนที่ยังมีกำลังเนาะ ถ้าเที่ยวตอนแก่นี่ขึ้นแบบนี้คงไม่ไหวแน่นอน ขนาดนี้ยังไม่ได้แก่มากก็ยังจะแบบไม่ไหวแล้วเนี่ย ปวดหัวเข่ามากๆเลย ก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนที่เดินขึ้นมานะ เพราะว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งเลยที่สวยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างบนกันนะคะว่าจะสวยอย่างที่เขาว่ากันไหมเนาะ หอบหอบหอบ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะคะตอนนี้นะคะก็เดินจนมาเหงื่อแตกเหงื่อแตน เราก็มาถึงจุดที่ชมวิวด้านล่างนะ แป๊บนึงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงความจริงแล้ว โอ้ยหอม ใกล้ถึงความจริงแล้วค่ะนี่ทุกคน มาดูจุดชมวิวหมู่บ้านชิราคาวาโกะกันค่ะ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวทัวร์ลงมา
อ่านี่นะคะ นี่สวยมากๆเลยอ่า
สองคนเขาว่า
นี่ทุกคนทุกคนทุกคนนี่เห็นวิวสามร้อยหกสิบไหมนี่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่แบบว่าสวยจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือบอกเลยว่าภาพมันก็ไม่สู้เข้ากับตาเห็นนะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก ด้านนู้นก็จะมีให้แบบว่ายืนต่อแถวเข้าคิวกันเลยนะคะ นี่ถ่ายทีละคน ชุดนี้ก็จะเป็นทัวร์จีนนะ ก็เขาอาจจะมีความวุ่นวายนิดนึง นี่ แต่บอกเลยว่าโหสวยเวอร์อะนี่ หลังจากเที่ยวเมือง หลังจากเที่ยวหมู่บ้านชิราคาวาโกะเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินทางนั่งรถบัสมายัง เมืองมัตสึมาโตะนะคะ ที่จะ พรุ่งนี้เราจะไปคามิโกจิกัน เดี๋ยวเราจะมาดูห้องพักกันเหมือนเดิมนะคะ ว่าเราจะพักที่นี่หนึ่งคืน เดี๋ยวมาดูห้องพักกันนะคะ ว่าที่นี่เป็นยังไง สำหรับที่พักที่ญี่ปุ่นก็อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะสไตล์ มินิมอล มินิมอล นะ แต่อันนี้ดีกว่าเมื่อคืนหน่อยนะ เตียงใหญ่ เออ นึกว่าเตียงจะเล็ก โอเค เมื่อคืน นอนรักกันมากมาย นี่ค่ะ ก็ โอเค นี่นะคะ เตียง ไม่คับแคบเหมือนเมื่อคืนละ อืม มีทีวีนะคะ ตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ด้านล่างนะคะ ทางนี้ก็เป็นกระจก อ่า อ่า ตรงนี้มีไฟฉายด้วย แล้วก็เวลาที่มาพักที่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกโรงแรมนะ เมื่อก่อน ก่อนหน้านี้สองโรงแรมไม่ได้รีวิว นี่ จะมีชุดนอนให้นะคะ ตั้งแต่เรามาเนี่ย เรายังไม่ได้ ใส่ชุดนอนที่เราเอาเองเลยนะ อ่า ใช้ชุดนอนจากโรงแรมทั้งหมดเลย ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนค่ะ ลืม ลืมห้องน้ำ ห้องน้ำอีกอย่างหนึ่ง ก็ไม่น่าจะต่างกัน อ่ะ ปิดไฟซะแล้ว อ่ะ อันนี้กว้าง ใหญ่ ใหญ่กว่าเมื่อวาน ก็คล้ายๆกันนะคะ มีครบ และที่สำคัญ จะเล็กขนาดไหนก็ยังมีอ่าง นี่ค่ะ อ่า แต่พวกยาสีฟันแปรงสีฟันเดี๋ยวก็ต้องเอามาจากข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ นี่ห้องน้ำสไตล์มินิมอลญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ
สำหรับ อี พี นี้นะคะ หมู่บ้านชิราคาวาโกะ ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ ที่สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาฤดูไหนนะคะ ก็สวยทุกฤดูเลยค่ะ เราจะใช้การเดินทางจากเมืองทาคายาม่านะคะ โดยรถบัสนะคะ มายังหมู่บ้านแห่งนี้ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ อี พี หน้านะคะก็จะเป็นคามิโกจิค่ะ จะพาเพื่อนๆไปดูคามิโกจิหน้าร้อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ ถึงแม้จะช้าหน่อยแต่ก็ยังมานะ อ่าสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ